ผลเสียสำหรับสาวๆที่ขาดนานเกินไป ก่อนไปฟังกดติดตามกดหัวใจให้หมวยก่อนนะ ข้อ 1 ค่ะ เกิดความเครียดบ่อย แล้วก็เกิดอารมณ์แบบอารมณ์สาวแก่ ข้อ 2 นะคะ ช่องคลอดไม่พร้อมค่ะ ผนังช่องคลอดเกิดมีความแบบอ่อนแอเบาบาง เพราะขาดน้ำหล่อเลี้ยงเนาะ พอถึงเวลาจะใช้งานจริงๆเนี่ย อาจจะมีเลือดออกได้ง่าย ข้อ 3 อ้วนสิคะ ไม่ได้เผาผลาญใช้พลังงานเลย พุงก็จะมานะ ข้อ 4 ภูมิคุ้มกันแย่ลงค่ะ ก็อาจจะป่วยบ่อยๆได้ ข้อ 5 ช่วยกลั้นปัสสาวะได้ดี ข้อ 6 เสี่ยงต่อโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะ ข้อ 7 โรคนอนไม่หลับกำเริบ หากคนไม่มีคู่นะคะ ก็ใช้วิธีสำเร็จตัวเองแบบปลอดภัย เราไม่ต้องทำเยอะเกินนะ เอาแบบพอดีพอดีนะคะหรือว่าหาอะไรทำไปก็ช่วยได้เนาะ